จ้า พี่น้องพี่น้องได้แล้วได้แล้วอุ้ยคนละ คนละ คนละคนละ พูน่ะ พออีกแล้วค่ะดอกหนึ่งค่ะเห็ดผึ่งค่ะพี่น้องจ้า พออีกแล้วนะคะ โอ้ย แม่งกับพ่อแม่ง นี่นะคะพี่น้อง นึกว่าสิบได้เก็บซะแล้วนะคะ สาวสกลบ่ได้เขาป่าโดนแล้ว นี่แต่พ่อใหญ่เขางานหลาย นี่นะคะพี่น้องจ้า ความสวยความงาม อุ้ย <coughs> สต็อกโฮล์มได้ส่งเข้าประกวดแล้วนะคะ กบเชื้อไว้นะคะเป็นเชื้อปีต่อไป นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะแต่เราไม่เก็บ เราจะเก็บเฉพาะที่ขายได้นะคะที่กินเราไม่เก็บ อีกแล้วค่ะ อันนี้มีเพื่อนแย่งกินแล้วนี่ อึบ โอ้ยสวยงาม อันนี้ดอกหนึ่งอันนี้ก็ มีเพื่อนแย่งกินแล้วพออีกแล้วฮี ละ
Mm.
แอนแอนคันตาแลนค่ะ
Ja, titta.
เห็นตะขาค่ะเห็นตะห้อย สัตว์เอาไปกินแล้วเป็นเห็ดเผึ่งนี่นี่ น่ะอิริคาเห็ดเผึ่งค่ะ คาเห็ดผึ้งหวานสัตว์เอาไปกิน น้อง พี่น้องจ้า พี่น้องพี่น้องได้แล้วได้แล้วอุ้ยคนละ คนละ คนละคนละ พูน่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว รอบแรกของปีโคลาสกริง พี่น้องจ๋าตาไล่น้ำสนอบสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุขคนนะคะเด้อมาแล้วนึกว่าจะบ่ได้เก็บซะแล้วนึกว่าจะไม่ได้เก็บ <coughs> ที่แรกเขาเปลี่ยนที่แรกว่าสิไปป่าไกลบ้านนะคะ พ่อส่งลูกแล้วพ่อใหญ่ว่าไปอีกป่านึงบ่พะนะ ก็เลยมานะคะแม่นึกว่าจะไม่ได้เก็บ เอาถุงก่อน นึกว่าจะไม่ได้เก็บซะแล้ว ปีนี้มาสามากๆ นึกว่าสิไปป่าไก่บ้านแล้วบ่ได้เอาตะกร้ามา สวยงามนะคะสวยงาม ดอกเห็ดเห็ดผึ้งหวานหัวสีแดงเรียกว่าภาษาสวีเดนเอิ้น โคปเริดนะคะ นี่มาแล้วมาแล้วนึกว่าสิบ่ได้เก็บซะแล้ว นี่ล่ะเห็ดที่เฮา เห็ดที่เฮาหมัก ไม่นะไหนมาเก็บแล้ว โอ๊ยโอ๊ย ได้แล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนี้ที่พี่ๆเขาเรียกว่าเห็ดมะนาวนะคะ นี่ เห็ดมะนาวแต่สาวสกลบ่เก็บ ปาดเห็ดเพิงเถ่า อู้บ่เถ่าเด้อนี่ ปาดขาใหญ่ขาใหญ่ อุ้ยฉกกระเบียน ความสวยความงาม ดอกก็ยังงามๆ แต่ว่าเฮาบ่เอาเด้อค่ะเพราะว่า เฮาอยู่ป่าเลิกเฮาแบกไก่ เห็ดกำลังออกค่ะเห็ดผึ่งโอ้ยคุณ นาวถิ่มงานบ่ได้มา พ่อใหญ่มาอยู่เด้อนี่แต่ว่าเราหันมาบ่ฮอดป่านบ่ถึงนี่ อุ้ยค่ะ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 พี่น้องจ้ะก็อีกแล้วค่ะพี่น้อง รู้ว่าสิได้บ่ อันนี้อันบ่เอาเอาเก็บไว้ บ่ได้ตัดขายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อุ้ยเห็ดผึ่งกำลังออกอันนี้ก็แม่นดอกน้อยๆดอกน้อยๆตุปุตุปิบ่พี่ พออีกอันนี้ดอกหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่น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 สองอันสองอันโอ้โหโอ้โห นี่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  โอ้ยเห็ดผึ่งกำลังมาเห็ดผึ่งกำลังมา นึกว่าสิบ่ได้เก็บแล้วค่ะปีนี้พี่ หันม้วนม้วนม้วนพี่น้องจ้า โอ้ย นี่ นึกว่าจะไม่ได้เก็บซะแล้วนะคะปีนี้ อีกดอกหนึ่ง ก็มาลุ้นกันว่าจะสวยงามไหมดอกหนึ่งนี่สวยงามเลยโอ้ยครบเลิศ นี่ ความสวยความงามเห็ดผึ่งกำลังมากค่ะพี่น้อง โอ้ย ทกขาบ่ขึ้น อัน นั่น ก็อันงาใหม่ล่ม เขาเจ็บเขาเลยพี่น้องเอ้ย นึกว่าจะไม่ได้เก็บ มาอีกแล้ว งามงามนี่ นางงามนางงาม นะคะ สุดยอดมากๆค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ สามพี่น้อง สามพี่น้องนะคะสามพี่น้อง อึ๊บ อันนี้ดอกนึงอยู่พี่ ตัดให้พี่น้องเบิ่งก่อน อัน เอาขากล่องใหญ่ออกมา ขากล่องหน่อยก็หัก อุ๊ยเปลืองขากล่อง <coughs> ตัวนี้มองนี่ดีมากๆแต่ว่า ขานี่ กางออกกว้างก็บ่ได้นะคะ แบะออกบ่ได้หักค่ะ หักเสียดาย อีกตัวหนึ่งหมดตัวที่อยู่น้ำเป็นปีแบบไปเสียอยู่ในป่านะคะ โอ้ยเสียดายได้ได้ใส่ขากล่องใหญ่ด้วยมั้ง <coughs> สวยงามนึกว่าสิบ่ได้เก็บน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นแล้ว มาแรงมาแหงคัก เห็ด มากกะมาบัดนี้มากกับมากกับความหนาวค่ะพี่น้อง ปีนี้หนาวเร็วมากๆเลย บ่ได้อัน ตัดขาให้เบิ่งหลายเพราะว่าเฮาฟ้าวเก็บฟ้าวเมื่อว่ามีงานหาโมงนัดลูกค้าไว้หาโมง ก็เดินทางกลับก็ เกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ ว่าสิไปป่าไก่นะพ่อใหญ่บ่พามาป่าไก่ ขาแล้วก็งาม เสริมความสวยความงามให้เพิ่น สี่ดอก ไม้ก็เฮ็ดปุ่มอันปุ่มปิดน็อตเพิ่นเหียโอ้ยแต่แนวกับแนว หนึ่งปุ่มนิดหน่อยนึง จะได้อันเฮ็ดใส่ไว้แล้วบัดทีนี้วัน เฮ้อครบประเริด
Mm. Mm.
หนึ่งสองสาม สี่ดอกห้าดอกนี่นี่นี่ทู่
Mm.
อุ้ยนึกว่ามันอันเดียว พุ่นน่ะ
Mm.
โอ้ โห
Ja, du.
สู้กัน อุ้ย tre stycken
Mm.
tre tre สามสามสามประมาณสอง อึบ ฮะ นี่
Mm.
เอ้ยเฮ้ยเนี่ย เดินสกูเด ครบประเริดบ่ล่ะ โอ้ยแค่นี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 ่
Ah. Fint som fan.
สวยๆงามๆ โอเคนะคะ เราตัดขาวะ นี่สองอันงามๆโห สามอันใหญ่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เฮ้ยได้เก็บน้ำหมูน้ำพวกเพิ่นแล้วดีใจดีใจ โอ้ยเพิ่นน่ะ พี่ เฮ้ย แดนออกโซ สวยงามค่ะสองดอกสองดอก มาหลีกันอยู่นี่เนาะอายกับน้อง นี่นะคะพี่น้องจ้า นี่ดอกนึงดอกนึง อึบ เฮ้ อยู่น้ำกันอยู่น้ำกัน บ้านแล้วนะคะ สวยๆงามๆ เอาแต่ โอ้ขันสิเอาได้หลายกว่านี้ได้อพี่น้องเด้อแบกมาบ่ไหว เอาแต่ดอกน้อยๆงามๆได้เก้าโลนะคะ ได้เก้าโล